เพื่อนๆอุทัยพินิจผมจากศาสตร์พินิจวิศวกรรมแล้วก็ เอ็มเพรส รีฟริกเจอเรชั่น นะตัวนี้เป็นตัวที่เราประกอบเพื่อทำคอนเทนต์นะครับ <laughs> ประมาณประมาณในตัวนี้ตัวนี้ประมาณในสามแสนนะครับวันนี้เราทำเครื่องประมาณราคาหกแสนนะครับเพื่อทำคอนเทนต์ให้เพื่อนดูโดยเฉพาะนะรวยมากครับคืออะไรคืออะไรวะตัวนี้เป็นไอเขาเรียกบอกว่าเขาบอกว่า chiller แบบ air cool นะครับระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับเป็นแบบแพ็กเกจพร้อมใช้นะเนี่ยเราสั่ง condensing Carrier มานะครับทำไมเราต้องสั่ง condensing Carrier เพราะว่า Carrier มีมาตรฐานดีนะครับแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องหลบสเปคหรือว่าหลอนอะไรเพราะว่า Carrier มีมอกนะครับประกอบแบบมาตรฐานนะนี่เห็นไหมเนี่ยแผงคอยเห็นไหมครับแผงคอยแผงคอยแสนห้า บี ที ยู นะโคตรใหญ่นะครับแล้วก็คอมใช้ แซด พี แซด พี หนึ่งแปดสองนะครับคือตัวแสนห้า บี ที ยู นะเห็นไหม ลายจากโรงงานเห็นไหมครับเขาจะ slope โค้งเห็นไหมครับเนี่ย แล้วก็ discharge เห็นไหมครับโค้งนะครับอันนี้ทำทำไมทำเพื่อลบและ vibration คือแรงสั่นสะเทือนนะครับถ้าเราไม่ลบแรงนะเดี๋ยวข้อต่อแตกข้องอแตกท่อนี้แตกท่อนี้แตกเคลมจนเจ๊งครับแม้กระทั่งพี่ที่ Carrier ก็ยังมีปัญหานะครับกับการเคลมท่อนะถ้าเราอะไม่รู้ เขาเรียกว่าหลักการลบแรงนะแล้วก็ทำ support ให้ถูกต้องนะครับตัวนี้ เป็นในตัวที่เราทำให้ลูกค้านะแต่ว่าทำเสร็จแล้วเป็นยังไงมาดูมาดูนี่นี่เรามีตัวที่ทำเสร็จนะครับมานี่มานี่เลย ตัวนี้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 เราทำเสร็จแล้วนะ อ่าตัวนี้ตัวนี้เป็นในตัวแสน บี ที ยู นะครับ เอ้ยตัวนี้เป็นแสนสอง บี ที ยู เนาะคล้ายๆกันตัวนั้นแสนห้าตัวนี้แสนสองเห็นไหมทำเสร็จแล้วเป็นแบบนี้เห็นไหมครับข้างบนเป็นระบบตัว chiller นะที่มี plate heat นะครับระบบน้ำยาก็มี dryer expansion valve นะคอมเพรสเซอร์นะครับ high pressure low pressure ครับลายท่อน้ำต่างนะตัวนี้นะครับข้างล่างเป็นตัวชุด cool tank เนาะก็คือลายท่อน้ำนะเห็นไหมวาล์วสแตนเลสนะครับวาล์วสแตนเลสนะครับมีไอ้ clamp ferrule นะปั๊มน้ำนะครับเป็นอีเวล่าเป็น vent นะครับมีถังน้ำนะครับมี flow switch มีอุปกรณ์ครบนะครับฝั่งนี้ข้างหน้าเป็น panel control นะครับเป็นตู้นะตัวนี้ indoor นะครับ outdoor บอกเรามีทำตู้นะครับเดี๋ยวเราจะทำไอ้ตัวนั้นเป็น outdoor ลูกค้าสั่งมาเป็น outdoor สองตัวนะเดี๋ยวเราจะทำให้ outdoor เป็นยังไงล่ะ outdoor ก็จะมีตู้ไฟนะครับกระจกกันน้ำแบบนี้แบบนี้แบบนี้อยู่นี่นี่นี่แบบนี้เลยนะครับนี่จะมีตู้แบบเนี้ยก็ตู้แบบพวกนี้ก็จะมีตัวนี้มันเป็นสอง circuit แล้วก็จะมีสองสองคอมครับก็จะมีเยอะหน่อยแต่ตัวตู้เดียวก็จะมี high pressure หนึ่ง low pressure หนึ่งนะครับ flow switch pre-start นะครับ overload คอมนะแล้วก็ phase sequence นะครับแล้วก็ overload ของ circulate pump supply pump นะประมาณนี้นะใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ใครสนใจอยากได้ตัว chiller นะครับเอาไปใช้งานนะ กับที่โรงงานหรือเอาไปขายลูกค้านะครับแล้ว chiller เอาไปทำอะไรบ้างล่ะก็ ปรับอากาศได้ครับจ่ายน้ำเข้าคอยให้อยู่ได้นะเอาไปใช้กับเครื่องฉีดพลาสติกแม่พิมพ์ได้นะครับเอาไปใช้กับไอ อุตสาหกรรมอาหารได้นะครับเอาไปใช้ใช้กับโรงชุบได้นะครับพวก sink ต่างๆนะครับมันจะมีเขาเรียกว่าเอาน้ำเย็นเข้าไปลดอุณหภูมิน้ำยาเนาะเอาน้ำเย็นไปลดอุณหภูมิน้ำซอสอาหารนะครับหรือเอาน้ำเย็นไปผสมอาหารนะครับเราก็ต้องทำเป็น food grade นะครับคือ เครื่องชิลเลอร์เอาไปทำอะไร เอาไป ลดอุณหภูมิ กระบวนการผลิตที่เกิดความร้อน แล้วเราต้องการ cool down นะครับ ทุกประเภทนะครับ oil cooler oil cooling condense ความชื้นในแก๊สลดอุณหภูมิไอ้ process อาหารให้ เอาไปบรรจุหรืออย่างเงี้ยครับ คือได้หมดนะครับ ได้หมดถ้าสดชื่นนะ ได้หมดถ้าบอกว่าอยากได้ทำอะไร ผมจัดให้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ โอเค ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย